คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงศิลปินดาวรุ่งแห่งยุค ที่กำลังสร้างปรากฏการณ์บนโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ หนึ่งในชื่อนั้นคงหนีไม่พ้น ต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวเสียงสวรรค์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แต่วันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงเพลง หรือเวทีการแสดงที่อลังการเท่านั้นนะครับ เพราะมีโพสต์หนึ่งที่เธอเขียนถึงคุณพ่อของเธอ แล้วทำให้โลกออนไลน์ถึงกับสะเทือน แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย เกิดอะไรขึ้น แล้วเพราะอะไร โพสต์นี้ถึงได้กลายเป็นไวรัลขนาดนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากโพสต์บน Facebook ของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่เธอเขียนถึงคุณพ่อเพียงไม่กี่คำ แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายและความรู้สึกจริงใจ เธอบอกว่า พ่อหนูไม่ได้หลายใจ แค่ใส่ใจหลายคน และอีกโพสต์ ขาดเธอไม่ได้หัวใจ ขอสารภาพ โพสต์นี้ครับ ภาพประกอบก็ทำให้แฟนคลับยิ่งอิน เพราะเป็นภาพโมเมนต์ที่ต้นข้าวนั่งร้องเพลงอย่างตั้งใจ ขณะที่คุณพ่อกำลังดีดกีตาร์ข้างๆ บอกเลยครับว่าแฟนๆ แทบจะสัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่น และสายใยครอบครัวที่แน่นแฟ้น ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ศิลปินดาวรุ่งอย่างต้นข้าวสุปรียา มักจะอยู่ท่ามกลางแสงไฟ เวทีใหญ่ และเสียงเชียร์จากแฟนคลับนับพัน แต่ลึกลงไปในหัวใจของเธอ ยังมีความรักและความคิดถึงอีกมุมหนึ่งที่อบอุ่นและจริงใจที่สุด นั่นคือความรักที่มีต่อคุณพ่อ น้องต้นข้าวเคยเล่าในหลายโอกาส ว่าตั้งแต่เธอเริ่มเดินสายร้องเพลง ชีวิตก็เต็มไปด้วยคิวงานมากมาย การฝึกซ้อม และการเดินทางบ่อยครั้ง จนบางช่วงเธอแทบไม่มีเวลาและวัยเด็กก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ ผู้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มรักในเสียงเพลงตั้งแต่เด็ก คิดถึงพ่อมากค่ะ เวลาที่ไม่ได้เจอกันนานๆ มันเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างในชีวิต ต้นข้าวเคยให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้ม แต่สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ ความทรงจำในวัยเด็ก ที่คุณพ่อมักจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นเพลงโปรด ส่วนต้นข้าวก็นั่งร้องเพลงข้างๆ ยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ มันไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่เป็นโมเมนต์แห่งความรัก ความผูกพัน และการสนับสนุนที่พ่อมีให้ลูกสาวมาตลอด เมื่อเวลาผ่านไป การทำงาน การเรียน และความฝันที่ต้นข้าวต้องวิ่งตามทำให้การได้อยู่กับคุณพ่อพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว กลายเป็นช่วงเวลาที่หายากขึ้นทุกที และทุกครั้งที่มีโอกาสได้กลับไปเจอพ่อ เธอมักจะบอกเสมอว่าอยากกอดพ่อแน่น ๆ ให้สมกับที่คิดถึง โพสต์ล่าสุดของต้นข้าวที่เขียนถึงคุณพ่อ จึงไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจของลูกสาวที่คิดถึงพ่อสุดหัวใจ แฟนคลับที่ได้อ่านต่างก็รับรู้ถึงความรักและสายใยครอบครัวที่แน่นแฟ้น จนพากันแชร์โพสต์นี้ และคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าต้นข้าวจะดังแค่ไหน หรือคิวงานจะเต็มตลอดปีเพียงใด แต่ในใจของเธอ ความรักต่อพ่อแม่และครอบครัวยังคงเป็นที่หนึ่งเสมอ และความคิดถึงที่ลูกสาวมีต่อคุณพ่อ ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนประทับใจ และอินไปกับโมเมนต์อบอุ่นนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นครับ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง คอมเมนต์จากแฟนคลับก็หลั่งไหลเข้ามามากมาย บางคนบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาซึม บางคนบอกว่าน้องต้นข้าวเป็นลูกสาวในฝันของพ่อแม่ทุกคน และที่น่าประทับใจที่สุดคือ แฟนคลับหลายคนแชร์โพสต์นี้ต่อ พร้อมเขียนข้อความชื่นชมครอบครัวของน้องต้นข้าวว่า เป็นตัวอย่างของความรักที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ ยอดแชร์พุ่งสูง ยอดกดไลค์ทะลุหลักหมื่น จนทำให้สื่อหลายสำนักต้องหยิบโพสต์นี้ไปพูดถึงครับ ต้นข้าวไม่ใช่แค่ศิลปินในดวงใจของเรา แต่เธอเหมือนเป็นลูกสาว หลานสาว และคนในครอบครัวที่เราภูมิใจที่สุด นี่คือประโยคที่แฟนคลับหลายคนพูดเหมือนกันทุกครั้งที่เอ่ยถึงเธอ แฟนคลับจำนวนมากบอกว่าพวกเขาไม่ได้รักแค่เสียงเพลงของต้นข้าว ที่หวานใสและเต็มไปด้วยพลัง แต่พวกเขารักในความตั้งใจ ความจริงใจและความกตัญญูที่ต้นข้าวมีให้กับครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อ คุณแม่และคุณยา ภาพของเด็กสาวที่วิ่งตามความฝัน แต่ไม่เคยลืมรากเหง้าและคนที่รักเธอ คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับยิ่งรัก และอยากอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่กลางเมือง หรืองานเล็กๆ ในต่างจังหวัด เราจะเห็นแฟนคลับของต้นข้าว เดินทางไปให้กำลังใจเธออยู่เสมอ บางคนบอกว่า เพราะได้เห็นเธอร้องเพลงด้วยหัวใจ พวกเขาก็รู้สึกเหมือนได้เติมพลังชีวิตกลับไปเต็มๆ บางครั้งแฟนคลับก็รวมตัวกันมอบของขวัญเล็กๆ หรือมาลัยเงินให้เธอ ไม่ใช่เพราะอยากให้เธอโชว์ความหรูหรา แต่เพราะอยากบอกเธอว่า พวกเรารักและอยากเห็นต้นข้าวไปได้ไกลกว่านี้ และเมื่อใดก็ตามที่มีกระแสวิจารณ์หรือเรื่องราวท้าทายในเส้นทางศิลปิน แฟนคลับกลุ่มนี้ก็พร้อมจะออกมาปกป้อง ให้กำลังใจและส่งข้อความอบอุ่นถึงเธอเสมอ ประโยคอย่างว่าไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน พวกเราจะอยู่ข้างต้นข้าวเสมอ จึงไม่ใช่คำพูดธรรมดา แต่มันคือคำสัญญาจากใจแฟนคลับที่รักเธออย่างแท้จริงสำหรับแฟนคลับแล้ว ต้นข้าวไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นคนที่พวกเขาอยากเห็นประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าวของชีวิต สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามน้องต้นข้าวมาตลอด คงทราบดีอยู่แล้วว่า เธอไม่เพียงแต่เป็นนักร้องดาวรุ่งพุ่งแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นลูกสาวที่กตัญญูรักครอบครัวอย่างสุดหัวใจ ทุกคอนเสิร์ต เธอจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่และคุณย่าเสมอ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ในรายการดังว่า ถ้ามีโอกาสอยากกอดคุณพ่อแน่น ๆ เพื่อบอกว่ารักและขอบคุณสำหรับทุกอย่างคำพูดนี้ครับทำให้แฟนคลับซาบซึ้ง และยิ่งรักเธอมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่แฟนคลับทั่วไปนะครับ แต่เพื่อนศิลปินรุ่นพี่หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนบอกว่า ภาพนี้คือตัวอย่างของความสุขที่แท้จริง บางคนบอกว่าน้องต้นข้าวไม่เพียงแต่มีเสียงไพเราะ แต่ยังมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย กระแสนี้ทำให้ต้นข้าวกลายเป็นศิลปินที่คนพูดถึงมากที่สุดบนโลกออนไลน์ในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับ คุณผู้ชมครับ บางครั้งเรื่องราวที่ทำให้คนซาบซึ้งที่สุดอาจไม่ใช่เวทีใหญ่ หรือแสงสีอลังการ แต่เป็นภาพเรียบง่าย ภาพของลูกสาวร้องเพลง คุณพ่อดีดกีตาร์อยู่ข้างๆ พร้อมคำพูดสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความรักและความกตัญญู โพสต์นี้ของน้องต้นข้าวสุปรียา จึงไม่ใช่แค่โพสต์ธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของสายใยครอบครัวที่อบอุ่นและจริงใจที่สุด และคงไม่แปลกที่แฟนคลับทั้งประเทศ จะพร้อมใจส่งกำลังใจให้เธอและครอบครัวอย่างล้นหลาม ขอให้ครอบครัวของน้องต้นข้าวสุปรียา เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอให้ทุกความฝันสำเร็จสมปรารถนา และมีรอยยิ้มในทุกๆวันครับ